บวมปั๊บบวมปุ๊บบวมเยอะทานสะสมนานๆเริ่มมีไขมันสะสม
โดยเฉพาะ soft drink ที่มีโซดาเป็นส่วนประกอบ
ใช่เลย
มันทำลายยังไงบ้างครับ
มันทำลายยังไงบ้างมันมีเรื่องหนึ่งที่มันน่ากลัวมากเลยหลาย ๆ คนเนี่ยที่เขาจะไม่มีโรคที่เห็นได้ชัด บางคนชัดก็คือเบาหวานเลย หัวใจเลย ความดันเลย แต่มีอีกโรคหนึ่งที่น่ากลัวมากๆนะคะ ที่คนจะไม่มีอาการออกมา แต่อันตรายมากที่เรียกว่าสมัยนี้คนเริ่มเป็นกันเยอะแล้วคือ leaky gut นั่นเอง
ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้โรคเนี้ยมันคือโรคอะไร
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งคำว่า leaky gut เนี่ยมันคือโรคตัวหนึ่งนะที่ทุกคนไม่ค่อยได้ใส่ใจ แล้วหลายๆคนน่ะเป็นโรคนี้นะครับเขาเรียกว่าโรคลำไส้รั่ว
อ่า อ่า ค่ะ
ซึ่งมันไม่แสดงอาการนะ ต้องบอกก่อนช่วงแรกที่เป็นเนี่ยจะไม่แสดงอาการเลยแต่ผลส่งภาวะต่อมาหลายอย่างเลย
อืม เอ้ยเออ
เขาบอกว่าการที่เราดูดซึมไม่ดี เหมือนร่างกายเราได้รับสารอาหารไม่เต็มที่
ครับ อืม
รับสารอาหารไม่เต็มที่ อย่างปกติเรากินข้าว
อืม
เราได้รับอะไรบ้างครับ
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตใช่ไหม
อืม
บางคนได้รับแป้งได้รับน้ำตาล
ได้รับวิตามินจากข้าว
ใช่แต่ถ้าคนที่เป็น leaky gut ครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เขาจะได้เยอะกว่าคาร์โบไฮเดรตได้เยอะกว่าด้วยนะ ไม่ใช่ได้น้อยกว่าได้เยอะกว่านั่นก็คือตัวแบคทีเรียที่อยู่ในอาหารนั่นเอง
อ่า อ่า เฮ้ยยังไงอ่ะ
มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในผนังลำไส้ของเราได้ เดี๋ยวจะให้ดูโครงสร้างผนังลำไส้ของเราก่อนนะครับ
อืม ฟังดีๆนะคะทุกคน leaky gut ตอนนี้กำลังมีคนเป็นเยอะมาก ไม่แน่หลายๆคนที่ฟังเราอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นโดยไม่รู้ตัวก็ได้อืม
ใช่ นี่อันนี้คือ เป็นแบบจำลองนะ อันนี้จะเป็นภาพผนังลำไส้เรานะครับ ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวหลอดเลือดนะครับ ซึ่งหลอดเลือดเราก็จะมีเนาะเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว มีแบคทีเรียอะไรก็ไม่รู้หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้คือหลอดเลือดเรา
อือฮึ
แต่อันนี้คือผนังลำไส้ ซึ่งลำไส้เราเวลาจะดูดซึมสารอาหารครับ เขาจะดูดซึมผ่านไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัววิลไล
อืม
ไอ้ตัววิลไลเนี่ยมันคือผนังลำไส้ มันจะมีการขด
อืม
มันจะมีเหมือนนิ้ว แล้วนิ้วตัวเนี้ยจะเป็นตัวไปจับสารอาหาร อย่างเช่นไอ้ตัวสีน้ำเงิน ตัวนี้นี่พวกนี้คือสารอาหารหมดเลยครับแล้วสารอาหาร
อืม
อันนี้คือภาวะของคน